Honor Magic ห้า Pro สมาร์ทโฟนเรือธงของ Honor ที่เป็นมือถือแบรนด์เดียวกับ Huawei นะแต่ว่าเป็นแบรนด์ที่สามารถใช้ Google ได้เต็มรูปแบบ ไม่โดนแบนจากสหรัฐอเมริกานะ วันนี้ซื้อมาในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แถม สมาร์ทวอทช์ Honor Watch จี เอส สาม มูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ soundbar แล้วก็จริงๆมีแถมกระเป๋าล้อลากอีก ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ฟิล์มกันรอย แล้วก็รับประกันจอแตก หนึ่ง ปีลองมือถือให้ดูก่อนนะ อืม ว้าว กล้องโดดเด่นมาแต่ไกล สัมผัสน้ำหนักนี่คือ ก็ดูวัสดุนี่เป็นของดีนะ มีน้ำหนัก ตัวกล้องก็ใหญ่ นี่มีกล้อง ตัวนี้ซูมได้ ร้อยเอ็กซ์ ทุกตัวเป็นกล้อง ห้าสิบ เมกหมด มีไฟแฟลชให้สองคู่ แล้วก็มีกล้อง Deep เป็นตัวเอาไว้คอยเช็คระยะตื้น ตื้น ตื้นลึก ข้างในก็ มีแบรนด์ Honor สายชาร์จ ไอ้ที่ชาร์จเป็นชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ อันนี้มีแจ็คพ่วง สามจุดห้า กับ ยู เอส Type C นี่ที่พ่วงสายชาร์จ เอ๊ะ มีเคสด้วยนี่หว่า อ๋อ เจอละเคส นี่ แล้วก็มีเคสให้นะ คู่มือ เคสเป็นเคสพลาสติกใส แบบนิ่ม จะมาถ่ายวิดีโอให้ชมนะครับ ตัวนี้ผมซื้อเพราะว่าแรมสิบสองและฮาร์ดดิสก์ให้มาจุใจ ห้าร้อยสิบสอง เพราะว่าจุดประสงค์หลักของผมก็คือจะมาถ่ายคลิปวิดีโอนี่แหละครับ เวลาเก็บอยู่ในมือถือแล้ว มันไม่ขี้เกียจตัดต่อดี ง่ายๆคืออยากตัดเมื่อไหร่ก็เอามาตัดได้เลย ถ้าอยู่ในกล้องก็ต้องรอคอยโหลดลงมาอีก ลองมาถ่ายกาแฟริมระเบียงหน้าห้องนอนให้ดูนะ การเบลอหลังนี่เบลอได้กำลังสวยเลยชอบหน้านี้คิดว่าพอจะแทนกล้องใหญ่ได้อยู่ ลองถ่ายใบไม้ใกล้ๆก็ได้สีสมจริงอยู่นะครับ ดูใกล้เคียงกับสีที่ตาเห็น อันนี้ถ่ายแค่ หนึ่งพันแปดสิบพี นะ ตามที่เครื่องออโต้ยังไม่ได้เซตอะไรเลยสักอย่าง แม่บ้านทำขนมมาให้กินพอดี มีขนมให้ถ่ายเล่นให้ดูอีก ลองชมดูสีสันของอาหารในการถ่ายอาหารก็สวยงาม ตอนเย็นก็พามาเดินออกกำลังกายทดสอบการสั่นนิดหน่อย เดินไปถ่ายไปวิ่งเหยาะๆก็ไม่มีปัญหานะ ถ้าสนใจก็ลองเลือกซื้อกันนะ ตัวนี้คิดว่าคุ้มราคาที่สุดแล้วครับ